ครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ ตอนนี้นะฮะพี่เสือก็ มาที่อำเภอบ้านม่วงนะครับ พี่เสือจะมาซื้อน้ำนะฮะ น้ำเปล่าเนาะนะฮะไป ไว้รับประทานนะฮะที่ครัวกลางชุมชนยูทูบเบอร์นั่นเองนะฮะ ตอนนี้กำลังมองหาร้านค้านะครับ อยู่ไหนเนาะอ๋อเห็นแล้วนะฮะมินิบิ๊กซีนะครับ
นี่ไงนี่ไงบิ๊ก จอดตรงนี้
เห็นแล้วนะฮะโอเคนะฮะจอดรถตรงนี้ได้เนาะ
ได้
ได้แหละนะฮะเพราะเขาก็จอดกันไง
นั่นไงรถเจ้าหน้าที่อยู่ข้างหน้าเรานั่น
อ้าว แล้วเราจะจอดได้อย่างไรนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ซื้อของหรือว่าทำอะไรไม่รู้นะ
เจ้าหน้าที่มารอหรือเปล่านะฮะใครจอดรถในที่ที่ห้ามจอด เอาไปเลยรางวัลหนึ่งใบ <laughs> เอ เดี๋ยวให้ยายสมรไปบอกเจ้าหน้าที่ ว่าขอจอดตรงนี้ได้ไหมจะซื้อน้ำ แป๊บเดียวไม่เกิน
เขาก็มาธุระเขาเขาเขาก็ไม่ได้คงไม่ได้มาทำอะไรหรอกมั้ง
ห้านาที อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงดีอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ
เจ้าหน้าที่เขา
เจ้าหน้าที่มากดตังค์ <laughs>
มากดเงิน
เจ้าหน้าที่รถลงจากรถมากดตังค์นะครับมันจะมีตู้ เอ ที เอ็ม นะฮะ
ตู้ เอ ที เอ็ม เมื่อกี้
โน่นโน่นทุกคนมองเห็นแล้วนะฮะอ่าเขาขึ้นรถกลับแล้วนะครับโอ้นึกว่าจะมาคอย
ไม่ได้มากวนเหมือนบ้านเราหรอก
นะนึกว่าจะมาคอยแจก นะ ของขวัญให้นะ <laughs> โอเคนะเขาไปแล้วนะอ่าเราจะได้ที่จอดรถแล้วนะฮะเราจะไปซื้อน้ำนะฮะ เราซื้อน้ำสิงเพราะว่าคุณลุงชอบกินน้ำสิงนะทุกคน ถ้าใครสังเกตนะฮะเวลาคุณลุงซื้อน้ำกินนะฮะ คุณลุงก็จะถามว่ามีสิงไหมนะครับ เนี่ยต้องซื้อน้ำสิงเนาะ
อันนี้แปดร้อยห้าสิบจ้ะ อันนี้ยาคายาในขวดเด้อเอาแม่ยาเขา
เดี๋ยวเอาอีกนะฮะอีกรอบหนึ่ง เอฟ ซี รอแป๊บเดียว
เอาแม่ยาพุ่งยาคาได้ยาได้ สวนยางสวนมันสวนอ้อย งานเบื้องหลังนี่เด้อ
ทั้งหมด
อันนี้
สี่แพ็คนะฮะทุกคน
ก็ต่อไปบ่มากก็เลยก็ไปโทษมาถูกมันก็มาได้ขายแล้วก็ปีจะได้ยุ่งแต่ที่เหลือก็ได้
อืม เรียบร้อยนะฮะในรถก็จะเห็นว่า
งานเบื้องหลังยาก
มีผ้าห่มมีผ้าขนหนูนะฮะ เพราะว่าพี่เสือนอนรถนั่นเองนะฮะ ยังไม่ได้บ้านเช่านะฮะวันนี้ก็ตัดสินใจว่า จะไปดูบ้านของเจ๊ลิลลี่เมื่อวานไหม นะครับ แล้วก็บ้านที่อยู่ข้างๆกับบ้านของเคซี่เนาะนะครับที่ วันนี้มีคนย้ายออกนะครับ เดี๋ยวบ่ายๆเย็นๆนะฮะค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่ง นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะเดินทางนะทุกคน จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้หนักเนาะ นะมันก็ไม่ได้หนักนะฮะเพียงแต่ว่ามันร้อน มันร้อนนะฮะอากาศมัน ร้อนจนหน้าดำเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ทุ่งนานะฮะ
เปิดประตู
ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ
อืมสมอง Channel
เดี๋ยวไปเปิดประตูให้ยายสมรก่อน
เอฟ ซี เอ้ยมาถึงแล้วเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะ
น้ำมาเอาน้ำมาทางไหน
หัวใหญ่ไหมพี่เสือ
สวัสดีค่ะ ค่ะขวดใหญ่ค่ะ
อ้าว
มา
ฮะขวดไอ้นั่น
มา
ขวดขวดสิบบาทนะ
นี่นี่ถ้าถ้าไม่ใหญ่ลงถังก็ได้มันจะได้เย็น
บอก
สวัสดีแม่
ไม่รู้มีที่ลงหรือเปล่านะ
นั่งอัพคลิปคลิปลอยเด้งดึงเด้งดึงเลยเนาะ
อ๋อเหรอคะ
โอ้โ
ป้าสมอนไป
ยายส
ห
ถ่ายทางนู้น
มอน โอ้ย
อันอยากจะมาถ่ายแต่ทางนี้เสือพระเจ้าคลิปอยู่เนาะมาถ่ายตึกป่วยมันคนนึงไปยิง
ยายสมอน
อ๋ออันนี้อาหาร
อ่าแมงวันเข้าอีกแล้ว
อันนี้อาหาร
ฮะ มันมีแมงวันเข้า
ฟึ้งเลย
อื้อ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 นั่น เร็วจริงๆ
ต้อนรับเข้าสู่ช่องดูบนไลฟ์ค่ะพี่เสือกับ ป้าสมอนนะคะได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะพร้อมกับ
โอ้เยอะเลย นะฮะ
มีอะไรมา
แกะเลยแกะ
อีกทางเลือกหนึ่ง
เซอร์ไพรส์พวกเรา
อีกยี่ห้อหนึ่ง
น้ำ น้ำดื่มอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่ง
แล้วแต่ใคร
อีกยี่ห้อหนึ่ง
ยี่ห้อ
จะเลือกนะคะ ว่าอยากเลือกยี่ห้ออะไรนะคะ
ก็จะมีน้ำหลากหลายนะคะมีทั้ง
เอ่อมีทั้ง
กระปอมก่านะคะนี่เนี่ย
อะไรนะ
กระปอมก่า
กระป๋อมกามาจากไหน
<laughs>
เราจะไม่ให้โฆษณาเขา
มีทั้งซากุระมีทั้งอะไรเนี่ย คริสเทล
พูดแล้วก็หิวน้ำ
คริสเทล
พี่เสือเหมามากี่แพ็คคะวันนี้
ซีครับผม
สี่แพ็ค
ว้
ซื้อมาจากบิ๊ก
ค่ะ
าว
ซีสาขาบ้านม่วง
โอ้ไปแวะบิ๊กซีมา
ไปบ้านม่วงมา
อืมเอ๊ะพี่เสือพักอยู่แถวบ้านบ้านใครนะ
เคซี่
เคซี
บ้านเคซี่เนาะ
แต่ไป
จ้ะ
เมื่อคืน
ไปอาศัยเขาอยู่ก่อนนะ
อ๋ออยู่บ้านเดียวกันกับเขาก่อน
ไปอาศัยอาบน้ำแล้วก็
นอนนอนในรถเหมือนเดิม
ชาร์จแบตนะครับแต่ว่ายังนอนในรถอยู่นะฮะ
อืม
ยังไม่ได้มีบ้านเช่าเป็นของตัวเองนะฮะ
ที่จริงยายว่าจะไปกับเขานะวันนี้เขาไปวังพญานาคยายเลยไม่ได้ไปเลยนี่
อะไรนะ ไปทางนั้นไปไหน
ไปวัง นู่นไกลๆนู่น จังหวัดไปอะไรห้าหกสิบโลนะ
โอ้โหหมดหรือยังพี่เสือ
หมดแล้วครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเอาไปเก็บ
ลืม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 ไปยกช่วยพี่เสือ
นะส่วนที่เหลือมาเก็บไว้นี่เนาะ
ก็พี่เสือออกคนเดียวเหรอคะวันนี้
ครับผม
โอ้ขอบคุณพี่เสือพามาเสือพาไปด้วยนะคะที่ อุดหนุนพระคุณน้ำดื่มนะคะนะสี่แพ็คนะคะนะ
นี่นะคะ คนสวยประจำอยู่ตรงนี้นะคะนี่นะคะ
แหม ไม่สวยแล้วค่ะตอนนี้แรดปิดปีดำปิดปีแล้วค่ะนะ
คิดถึงกกอกไหมคะเนี่ยมาอยู่ที่นี่คิดถึงไหมคะเนี่ย
โอ้คิดถึงค่ะคิดถึงคิดถึงพี่น้องยูทูบเบอร์เราด้วย
เหรอคะ คิดถึงบ้านไหมเนี่ยมานานคิดถึงบ้านกกอก
ครับผม
บ้านหนูไม่รู้ใครอยู่แล้วมั้งป่านนี้ อาจจะมี
โอ้ใครได้ผักหวานมา
อาจจะมีโรคแต่พ่ออยู่ไม่ได้แล้ว
เพราะว่าป้าหวังบอกว่าพี่เสือก็ชอบ
อันนี้ผักหวานมาจากกกอกบ่
ค่ะใช่
ตรงนี้เข้าไปไม่ได้
โอ้ใครหิวก็กินกล้วยนะฮะ
เอากล้วยเราเยอะนะคะกล้วยเราเยอะพี่น้อง
เหลือเยอะมาก
กินได้เลย
มีแต่ลูกงามๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ระวังหน่อยนะอันไหนไม่รู้มันมีหนอนอ่ะ น่าจะเป็นอันนี้อันที่มันสุกเกินไปอ่ะนะแต่คิดว่าแบบเนี้ยน่าจะมี
เหรอ <laughs>
เราก็ต้องดูเองเพราะว่า
ดูเองนะต้องระวังดีๆนะครับ
ทุ่งนาแมลงวันมันเยอะเนาะ มันสุกมันก็จะติดกันแล้วมันก็จะเจาะไปหากันได้นะ
อากาศวันนี้ก็ร้อนนะครับ
เพราะว่ามีรูเดียวมันก็ไปได้ทั้งหมดเลย
ระอุอีกแล้วนะฮะ
ค่ะใช่
เพราะว่า
มาดูนี่สิมาดูนี่
อะไรครับ
คอนโดปลา
อ้าวไป
นี่อยู่ข้างๆเนี่ยข้างห้องน้ำเรา
แล้ว
นี่ไงคอนโดปลา
ไปได้ปะ
นี่นะคะทุกคน
คอนโดเอามาตากหมูแดดเดียว
ปลาใช่
โอ้หมูแดดเดียวค่ะโอ้
อื
เรา
คอน
ม
เรียกคอนโดไง
โดหมูแดดเดียวนะคะแมลงวันเขาอยากกินเขาก็กินไม่ได้นะ
ใช่แต่เขาเข้าไม่ได้ไงเขาอยากกินเขาก็ได้แต่อยู่ข้างนอก
ไปเก็บครับ
อืม
นะคะเพราะว่าเข้าข้างในไม่ได้เนาะ
เขาเขากินไม่ได้เนาะ
ที่บ้านป้าสมรใช้แบบนี้ไหมตากปลา
อ๋อที่บ้านมีแบบนี้แหละค่ะ
บ้านบ้านที่ไม่ใช่กกอกนะ
อยู่สุรินทร์นะคะมีแบบนี้หมดเลยค่ะ
อ่า ปกติ อ่าดั้งเดิมเราเนี่ยจะใช้เป็นเหมือนกระด้งเนาะ
เป็นกระด้ง
กระด้งตากแต่ว่าแล้วก็เอาไว้ตรงหลังคา
ใช่สมัยทุกวันนี้มันแมลงวันมันเยอะต้องใช้คอนโดแล้วนะคะ
แต่ว่าก็จะมีแมลงวันมามาจับจองพื้นที่แล้วก็มา
ใช่
มาไข่ใส่เนาะ
ใช่
มันก็ไม่สะอาดนะเดี๋ยวนี้เขาก็
มันก็สกปรกมันจะมีหนอน
ทำแบบนี้ออกมาเขาเรียกอะไรนะ
คอนโดตาก หมูแดดเดียวตากปลาตากหมูตากได้ทุกอย่าง
ตาก ตากแห้งตากอะไรก็ว่าไปเนาะ ก็เราสามารถตากได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นปลาเป็นหมูเป็นผักเป็นอะไรได้เนาะ
ทำได้หมดเลยนะคะ
อืมแล้วแบบนี้เราซักผ้าตากได้ไหมป้าสมร
อ๋อซักผ้า
อ่า สมมุติว่าเราไม่ใช้ไม่ใช้ตากอาหารอะไรแล้วเราเอาไปตากเสื้อเครื่องในอะไรประมาณเนี้ย
ได้แต่ถ้าถ้าสมมุติว่าถ้าซักอันนั้นก็คือไม่ต้องเอามาทำอาหารเลย
ใช่ใช่
ไม่คือไม่เกี่ยวกับอาหารเลย
ถ้าสมมุติเราเดินทางไปปิกนิกเนาะไปปิกนิกต่างจังหวัดไปอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
เราเอาอันนี้ซื้ออันนี้ไปตากเครื่องในเราเลยก็ได้เนาะ
ซื้อซื้อใหม่เลย ใช่ไม่ต้องให้มันปลิวไปกับลมนะคะ
อ่า ห้อยกับต้นไม้เออก็แจ๋วดีนะนะ
มันไม่ปลิวด้วยเนาะ
อืม
นี่ ไปเข้าร่มร้อน
แล้วเวลาป้าสมรซักผ้าป้าสมรตากที่ไหนอะ
อ๋อที่ที่ที่กกอกหรือว่าที่บ้านคะ
ที่ที่นี่อ่ะที่นี่
ที่นี่ก็ตากหลังบ้านเสือ
อ๋อตากหลังบ้านพี่เสือเนาะ
เพราะว่ายายไม่มีไม่มีบ้านเช่าเนาะ
แล้ววันนี้เป็นยังไงคะทานข้าวมากันหรือยัง
อ๋อไปทานส้มตำมากับไก่ย่างนะคะไก่ย่างวิเชียร
โอ้กินข้าวตั้งแต่ยังไม่เที่ยงเลย
กินข้าวเช้าค่ะ
อ๋อกินข้าวเช้า
ไม่ใช่ข้าวเที่ยงนะคะ
กินส้มตำเช้า
อ้าว ตอนนี้หันหลังไปข้างหลังหนูทำไมปักหลักแล้วหรอ
อืมใช่ค่ะเริ่มแล้วนะคะบ้านยูทูบเบอร์ของเรา
ก็ต้องเอาดินมาลงใช่ไหม
อืมหึไม่รู้นะน่าจะไม่หรือเปล่าอาจจะเป็นแบบยกเสามาลง
อ๋อ
หรือเปล่า
ทำแบบเป็นข้างล่างแบบไม่ต้องมีดินเหรอ
อืม หรือยังไงก็รอฟังลุงพลป้าแตนพูดแล้วกันแล้วก็ยังไม่ไม่สามารถที่จะพูด
อ๋อ วันนี้จะ
ตอบเองได้เพราะว่ามันพูด
จับฉลากอีกหรือเปล่าคะ
พูด จับค่ะเห็นว่าป้าบอกว่าวันนี้จะมีจับฉลากอีกนะ
อืม
อีกเท่าไหร่นะเหลือมันมีทั้งหมดยี่สิบห้าใช่ไหม
ค่ะ
ก็เมื่อวานจับไปแล้วสิบเอ็ดเนาะก็จะเหลืออยู่
อือฮึ สิบสี่บ่
สิบสี่ สิบสี่ช่อง
อ๋อ
ผู้โชคดีนะคะ
อันนี้จับสุ่มใช่ไหมสุ่มเอาใช่ไหมไม่ได้เหมือนเมื่อวานเนาะ
ใคร ค่ะใช่ ค่ะ
อันนั้นเขาเขียนมาแล้ว
ค่ะอันนั้นก็จะเป็นของเอ่อรุ่นบุกเบิก
อันนี้ก็สุ่มจับได้ทุกคนใครจับได้ก็ได้ไปคนไหนไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจเนาะ
ค่ะ ก็ไม่ไม่ต้องเสียใจค่ะยัง
อืมเพราะว่าเราก็
ที่ ก็ยังมีของพี่เหม่งพี่เนพี่เน่งพี่เมย์อยู่นะ
ค่ะ
ใกล้ๆกันนะ
ค่ะ
เผลอๆบางคนก็
ยายได้ไม่ได้ยายก็ไม่เสียใจยายนอนในรถ
อาจจะ เพราะว่ายายสมรนี่ ชอบการนอนในรถมากไม่รู้ทำไม
ใช่มันไม่ต้องหาอะไรอ่ะ
อืมคือมันสบายใจด้วยนะ
ถ้าเรามีบ้านเราต้องหาที่นอน
แล้วเวลาป้าสมรนอนในรถนี่นอนยังไง
ก็นอนในเบาะที่พิงข้างหลังไง
พิงข้างหลัง
เบาะที่เรานั่งข้างหลังอ่ะ
มันแล้วมันจะเหยียดขากันยังไง
เหยียดได้ ก็เหยียดออกได้ก็จะมีโต๊ะรอง
ได้เหรอ ก็ป้าสมรตัวเล็กนะดูสิตัวเล็กๆขาสั้นๆ
ไม่ งอจนขาตัวเตี้ยหมดแล้วนะคะตรงห้องนี้นะคะ
อืม
งอขามาก
แต่ว่าอันตรายนะเขาบอกว่าติดรถนอนนะป้าสมรเราต้อง
อือฮะ
หาที่ที่หลับที่นอนดีๆ
ก็
อืม
เราไม่มีงบประมาณเนาะเราก็ยังไม่มีเหมือนคนอื่นเขา
จะได้นอนหลับฝันดี
ถ้าเรามีรายได้ก่อน
อืมเราก็ต้อง
เราอาจจะได้มีเหมือนคนอื่นเขาได้นะ
อ่า ขยันทำคลิปนะคะ
โอ้ยเรื่องทำคลิปเมื่อวานได้ตั้งสิบแปดคลิปนะคะ
ไอ้ก้าไปกดดูเครื่องนั้นให้หน่อยมันอันนั้นเสร็จหรือยังอะ
ทำคลิปแล้วไม่มีคนดูมันก็เหมือนเดิมค่ะ
มีคนดูค่ะหนูเชื่อว่าอย่างนั้นเพราะว่าตอน
สาธุ
ก่อนที่หนูจะมาที่นี่นะป้าสมรยอดวิวของหนูเองนะก็ไม่ได้สูงนะก็หลักร้อยก็มีสองร้อยก็มี
สองร้อยยังดีกว่าของยายของยายยี่สิบสามสิบสี่สิบ
อืม พอเรามาที่นี่ พอเรามาที่นี่น่ะเราตั้งใจใช่ไหมตั้งใจที่จะมา
อืม อืม
ทำงานช่วยลุงทำงานของเรา
อืม
แล้วก็มา ถ่ายคลิปอัพคลิปหาเงินคือเราตั้งใจในทุกสิ่งทุกอย่างทุ่มเทพลัง
ค่ะ อืม
ลงไปกับสิ่งที่เราทำน่ะผลตอบ
ใช่
ผลตอบแทนกลับมามันก็ดีนะ เอฟ ซี เขาก็
อืม
ช่วยดูให้เราเขาเห็นถึงความตั้งใจในการ
เนาะ ใช่
ช่วยลุงช่วยป้าแล้วก็เห็นถึงความตั้งใจในการ หาเงินของเราถ่ายคลิปของเราอืมเขาก็ช่วยดูคลิปดูโฆษณาให้เรา
ใช่ สำหรับคลิปนี้ก็
ฮะ
จบไว้แค่แค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมอนชาแนลด้วยนะคะ
แปดแล้วเหรอ โอ้โหป้าสมอนไวมาก ก็
หยุดคลิปให้แม่ด้วย
ฝากช่องป้าสมอนชาแนลด้วยนะคะนะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
อ่าไปกดติดตามให้เพื่อนด้วยนะคะ เพื่อนก็ถึงแม้จะเพิ่งตามมานะคะ แต่ก็คิดว่าทุกคนที่มาที่นี่ก็ตั้งใจมา
ตอนไปวังเยี่ยมก็ตามไปอยู่
ช่วยกันนะ
ตอนครั้งแรกๆก็ไป
อืม ใช่ใช่
แต่ว่ายายไม่ได้ค้างคืน
อืม ก็อาจจะด้วยปัจจัยเหตุผลหลาย ๆอย่างที่แตกต่างกันไปเนาะ
อืมนั่นแหละ
ด้วยทุนทรัพย์ด้วยอะไรต่าง ๆ ด้วย
ใช่จะไม่
ก็
มันเกินแล้วนั่นน่ะ
เป็นยังไงคะ อยู่เราจะอยู่กันกี่วันเอ่ย
ก็ณตอนนี้พี่เสือเขาคาดว่า เป็นวันที่ต้องตัดสินใจแล้วว่าจะเอาบ้านหลังไหน
อืม
นะนะฮะเดี๋ยวเย็นนี้เนี่ยได้คำตอบเนาะ
อืม
คือถ้าให้นอนรถเหมือนยายสมอนนะไม่ไหวฮะ
เหนื่อยนะ พี่เสือสูงเนี่ยนอนยากนอนลำบาก
เขาขาไม่เขาขายาว
อืมใช่ครับ
เขานอนลำบาก
เมื่อคืนนอนไปแล้วคืนหนึ่งก็คือมันก็หลับไม่เต็มเต็มอิ่มนะครับ
มันนอนมันไม่หายใจไม่โล่งพูดง่ายๆอ่ะ
หรือไม่ก็ลอง ไปหารไปหารกับพี่ๆบ้านอื่นที่ที่มีคนอยู่น้อยๆ
ครับ ครับผม
อืม
อ่าขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ
หารเพื่อนไปก่อน
บรรยากาศล่าสุดนะฮะวันนี้เนาะนะฮะจาก ชุมชนยูทูบเบอร์นั่นเองนะฮะขอบคุณนะครับ สวัสดีครับผม